นับสนุนโดยหรงงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กป้าโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุกแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกา่านัวนัวคอฟฟี่ ขึ้น่ามีทุ่งสาดยูเครนนะโอ้ oh, อันนี้มันสถานถูดฝรัง่งแต่ประเทศ๊ยลทุ่งสาดยูเครนใส่ขวามือนี่ก็เป็นห้องมอโมสุด

สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็อยู่ที่แคมป์คลองแถวจองอนุโวงท่านผู้ชมอ่ามันนี้เฮาก็อยากมาฝากบอกท่านผู้ชมว่าในปัจจุบันนี้มีนักท่องเที่ยวบางคนที่มามาเที่ยวประเทศเฮาแหละพระเจ้าใด้ลงลงเพจลงโฆษณาทางออนไลน์แบอบกว่าอ่านพวกกันรุตทุกๆรึอว่าพวกอันนะ ก็บปี่้าราชยราชเนี่ยต่างๆนี่เอารักเอาเปียบเซนวาสื้อปีรถทั่วเป็นแบบรถตู้น้อยแต่ว่าสุดท้ายเดีขยวคีเดี๋รถทั่วใหญ่รถบัสใหญ่มาถึงซะแล้วข้าเจ้าคิดว่าข้าเจา้าถืออารักเอาเปียบฉะนั้นส่วนเรื่องนี่มันเป็นเป็นจริงประการใดน่ะท่ะน้นผู้มกับเอ็นมินกับอยากฝากฝาก,ฝากบอกเอออยากให้ท่างครูฮับพิสสอบเบียดงานเกี่ยวกับเรื่อง ควบคุมราคาค่าโดยสารอย่างต่างๆนี่นะอยากให้เพิ่นล่องพิจารณาเบิ่งว่าราคาทีว่าทั้ทงนักท่องเที่ยวปุ้น์ข้าเจ้าได้เอาไปกับทีว่าการถืออะดักรเ,เปรียบนะมันเป็นที่ไปที่มากขึ้นแนวไรหะท่าสผู้มมันแมนแทบบพอ่าอหยัางเพราะว่าเขาเจ้าไปโพสต์นี่แมนว่ามันเป็นการเสื่อมเสียให้กับประเทศเฮาในการท่องเที่ยวของกับการท่องเที่ยวของประเทศเราเนี่ยท่านะู้มพว่ายหยัง เพราะว่ายัมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเขาเจ้าเขาจเจ้าแบบว่าคิดว่ามันจะเป็นบัตแบบนั้นบัตทัวร์ประเทศอ่ะนะโดยที่แบบว่าเขาบดกใจแย่หรอกว่าเออมันเกิดขึ้นอยู่บันนี้จุดแห่งนี้เพียงแห่งเดียวเออเขาเจ้าจะบกุกขึ้นพวกนี้เขาเจ้าจะขึ้นบัตบัตทั้งประเทศเลยแถวหากว่าเข้าเห็ดอันนี้บอดีอันนึงหมายควาาวเข้า,าต้องบอดีบัตทัวร์ประเทศประมาณนั้นนะท่านผู้ชมฉะนั้นทาหากว่าท้ง ผู้ที่คล้ายปีเอานักอเอาเปรียบเอ็กงกงกงกินนักท่องเที่ยวแท้สิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่บ่ถือคือกันเขาก็อยากให้อยากให้่หเนเอาจริงเอาจังก็เรียงแบบนี้เพราะว่ามันเป็นการทำลายนะท่านผู้ชมแต่สิ่งที่สําคัญที่สุดอันก็คืออยากให้มีการตรวจสอบขึ้นมาผู้ที่อ่าบริการเซารถรถตู้รถทัวรถยังก็แล้วแต่ที่ว่าเป็นบริการเซารถนะนะอยากให้เขาเจาเอาจริงเอ,อาจังขึ้น ขายปีรถเครื่องคือกันนะตาบุษบ่มจะให้เอาจริงเอาจังขึ้นเพื่อว่าอย่างเพื่อว่าจะเป็นแบบอย่าง้วกบบาบวให้มันเกิดขึด้นอีกเพราะว่านี่มันเป็นการที่เืียมเสียประเทศเฮาอีดีไหนะโมเมนตมากก์าบุเสียมสีอาหรือเสียมสียประเทศเล่าเฮาอีดีมันเป็นมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเฮ็ดให้ผูกค้นเลยนะเอาไปแทรต่อๆกันแล้วก็จะมาเกิดประเด็นว่ามาเที่ยวอยู่บ้านเฮามันถือเอารักเอาเปียบแบบนั้น ทั้งที่ว่าเรื่องแบบนี้นี่มันเกิดขึ้นได้เัตถุกป,ประเทศแอดมินจะบุข้อเบาบางบอลแอดมินใส่ข้อเบาบางบอลสะแห้งคักดอยู่บางบอลนีนบบบน่บอลบอลที่ใหญ่ที่สุดเออแต่ว่าบรมประเทศเท่าแห้งคักอันนัน้นแห้งอะไรก็เปียบสุดหยอดเลยเกือบว่าฟันไปไหนก็ฟันไปรวดอันนั้นยังมีคื้นอันนั้นแต่แต่ว่าเข้าไปนี่ขณะไปเที่ยวเขาจะไปเที่ยวเรื่องแบบว่าจะเอาเป็นภาพผลมาเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าเขาจะไปเที่ยวเออ ในเสื้อที่มันสังสานหลายตัวท่านผู้ชม okay. เอาโ okay, อเคแอดมิเกลยางๆมากหอดจนหอดแถวแคมคอม,มาเอีไม่อย่างออกกับนังกายด้วยท่านผู้ชมม่อย่างออกกับนังกายอ่ะตอนนี้แม่นแปดโมงยางอากาศที่ว่าเริ่มจะหอนแล้วทำอิดว่าสีย่างไปหอดพุ่นแต่ว่าสวยแหงและอากาศมันหอนหแหงละเดี๋ยวเขาก็จะย่างกลับคืนซะ เพราะว่าแอดนินจอดดดไปยู่คูนกลายเจ้าอหนืวงไปทับผสมนี่เนาะตอนกลางคืนข้าเจ้าจังเปิดสนั่นเป็นยังจริงว่าแบบนี้ออกมาน่ะเพราะว่าเข้าบังเทือ,อนี่นะบังเทือ,อนี่เหตุเกินเหตุ เหตุเกินกว่าผลผลเกินกว่าเหตุมันก็มีนะฉะนั้นเพื่อว่าบโอห้ยประเทศเท่าแบบว่าถือในมุมมองที่ที่จะแบบทาฮับอย่างเดียวเฮ้าก็ต้องมีเขาต้องมีางมทาทีแบบว่านําเอาเหตุผลนะนะมาใส่แล้วกมาบอกเขาจงขึ้นเออ่าเป็นแบบนี้ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้แท่นี้ถ้าหากเข้าบุม้มีการปรับปรุงเขาก็าจะเสียโอกา,าสในเทปส้มเสียโอกาสอันไหน สียโอกาสบนว่าในมุมมองที่เฮามันดีมันหลายแต่มันมีจุดน้อยมันอาจจะเป็นจุดดําอยู่ในวงในสิ่งที่มันสีขาวใหญ่ๆอาจจะมีจุดดาแป้วน้อยแต่ว่าถ้าหากว่าปล่อยมันไปมันไปโดนมันก็จะกลายเป็นซ้ำเหือมันก็จะแตกตัวหน่อยเป็นจุดใหญ่ขึ้นมาแล้วก็แพร่ล่ามกลวงๆออกไปแล้วมันจะเห็้สีขาวหันมดไปสนั่นถ้าหากสีขาวมดไปมันบ่เป็นประเทศศาสตร์ได้ ยากให้เอาจริงเอาจังแล้วนี่เพราะว่าการท่องเที่ยวนี่บ้านหฮอตอนนี้กําลังบ้าแห้งเนาะท่านผู้ชมสนั่นมันมีไลไย,ยแงม่มุมไยมุมมุมมองที่เขาจะจะหเ้เฮาในหุ่นจักไดชเส้นว่าเอียงกระยายแหละเขาต้องเอาว้ก่อนเส้นว่าจุดมันดีเนาะถ้าหากว่ามันแมีนควมเข้าเจาแท่นนี่เขาควรต้องปั๊บปุงเขาควรตอกเฮ็ดแนวไรเพื่อว่าโบไ้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา บางอันที่มันควรเอาจริงเอาจังควรปั๊บไปใส่โสดควรเห่เฮ็ดอันนั้นนี่ได้น่ะเพราะเฮ็ดได้นี่เป็นตาเฮ็ดแต่แต่ผู้ชมทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อพระเศษาสตร์เพื่อส่วนร่วมนี่นะอ่าตอนนี้เบาแห้งนิดนึงนะแต่ผู้ชมพราะว่าเขาอยู่แคมเส้นทางขั้นเบาเบาแห้งนี่า่า้ผู้ชมกดใจบุ่นยินถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องเอาจริงเอาจังนี่นะการที่เข้าไปลงไปอันนั้นนะเจ้านี้เขานี่ผ่านมานี่ถือ ถือลายแล้วถือเทนเนลทางบอดี้โบมีไผมากาวเบากาวาให้ขึ้นอันนี้อะไรทีควนเบาผับบาเบาอันนี้อะไรทีบวกควนเบาเบาอันกัเออแห้งเสยแห้งมิดแห้งเงียบบ้านนอกมิจะถือทาหับซสนั่นถึงเวลาแล้วสิ่งที่เฮาควนเบาเฮาต้องเบาแนวใดทีว่าเออเขาจะเอารักเปาแบบรักท่องเที่ยวแบบนี้มันบอดีมันเกิดขึ้นบอดีแท้คันมันเป็นแบบนั้นแกงท่องเที่ยวเขาต้องควนปรับปรุงเออไอเนียบวอร์เดย์ซัมนี้และกับมิแต่ว่าถ้าหากว่าเออเมนไผทีรับพิโซเมนไผทีว่าอันน่ะพ่อมีอันไหน ก่อแก้ไขได้ฮะน,นะท่นมาพิจารณาได้นี่ยน,า,นาจะดีเด้อเขาจะกล้าเว้าออกเต็มปากแอดมินกับสีว้าเต็มปากเกี่ยวกับประเทศาสธบ้านเมืองของเฮานี่แอดมินบอกเคยไอ้ด้วยที่เกิดมาเป็นคนเล่าแอดมินบกอกเคยอายที่ยุติประเทศาสธแห่งนี้นี่คือบ้านเกิดเมืองน,นอนของพ่อแม่เฮาดินของพ่อแม่เฮาสำหรับพ่อแม่เฮาพอแบบเล่าดิรวมรวมมัดเนาะท่านผู้ชมฉะนั้นเขาต้องเว้าอย่างภูมิใจมิตร่าเฮ็ดตอรไเนสิแก่จุดอ่อนนี่ให้มันหมดไปขอเว้าผิดต้องขออภัยท่านผู้ชม ต่อข้อหล,หลายทั้งนี้ทั้งนั้น,นกะเพ,พื่อบัรนเพื่อเมืองเขาเพื่อปฏิสัรธ์บเมืองเขานี่คือสิ่งที่สักกะบูซานี่คือผู้ที่ปฏิสตร์บานเมืองต้องจจริกจะลึกบุญคุณสาธุสาธุสาธุ คืนเข้าเจ้ากาเห็ดเป็นตลาดเมื่อได้ชุดแห่งไม้นี่เข้าเจ้าเห็ดเป็นคอนกรีตเนาะเอาไปใส่เมื่อนี่กับไปทาห้มงโมโมโซดก็ได้ชอ o เขาเป็นถนนคนยางอะเนี่ย นนจุดที่นี้ยูยูคาเฟ่พงการโปรเจกต์แต่ดนนะเปลี่ยนเทียนนิวเวิร์นเลยเรียกว่าเกิดขึ้นได้เพียงแต่บางอันใช่ไแต่ว่ามันยังบอกท่านใดตามแผนที่เขาจะวางไว้หะนะตามแผนนี่คือว่าเป็นตัวเมื่อบางไงแต่ว่าเดินมาเบิง่งบอกท่านเห็นมียังขึ้นมาหลาย สามที่เห็นฮันแมิร์ตในโครงการดินเปอาะางตอนวางนี่มันนอนอยู่ในโครงการฮันเบิด์นี่บ้านเพียวบเส้นทางหน้ามู่งเฮียนโดนจันยู่โกนโอ้คุณนายยู่คุณนายก่อนเลี้ยวฮานข่ายยาหนูเพื่อคนนึง ในโลกนี้แบบตอนนี้จักเมนซีเมนหมอกเชื่อซีเมนยังบนอันฟุ่นพีเอ็มบอกถูกไหมคแม่นำคลองขดาษเราแปดมุ่งปลายได้ไหมนี่ว่าหมอกอยังลงลน้อยอ่างนี้ไปซื้อกับออกทั้งขนาดคนก็ได้หรือไปท่าเรืออะไรนี่มันมีเงี้ โครงการเวียนเทียนนิวเวิร์ลในนี่นะแต่ว่ายังบทันเห็นยังเกิดขึ้นมิดซีดีอยู่จังสิ ทางนี้มันเป็นเส้นทางขึ้นเดอะตามผู้ทมสวดกันบัวได้ไนี่วัดถาดเขาเขตนี้มันเขตยาถาดเขา mm. ก็เบ้องสายมือเฮานี่มันเป็นดอนจันพาเรตสกรุงเทพดอนจันพาเรตสกลายไปอีกน่อยนึงดี๋ยวจะเป็นอันพงมอมมโหสดุด โซขซันกาแฟเนี่ย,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 ยโมห็นนี่หันกาแฟจันกาแฟเนี่ยปะยูโย่คาเฟ่ผงม้าหนุ่เกือขยันนี่เห็นบั้มผงม้ามโหโสวดนี่เฟรดไม่เข้าจ้าเฮ็ดต่อต่อเนื่องเลยเห็นบั้มขั้นพิการเฮต์แต่แบบนี้ก็ ไว้เจ้าเห็ดเลยเดบยุทธบยนเนตัวไม้ให้นี่นะอาคารไม้เห็นมันตะโพโซนในไกลซเลียแล้วเด้เนี่ลลนนโครงสร้างทือแบบเกือบแลยเด้เนี่อยอ่งเตเบื้องต้งเนี่ยโครงโมโมโฮสดุดเป็นขึ้นของโครงการสวยเดือ c h ช n a า i อดีชนาอ นี่จะห่านนะตัวนี้กายละมันอยู่มุมโค้งคุณมุมนี้เลี้ยวหลงนี้